มาที่กระสุนลูกใหม่ที่ตกมาที่ตำบลคุณพิธาเนี่ยนะครับก็คือเรื่องที่มีคนออกมาบอกว่าคุณพิธาเนี่ยไปเซ็นค้ำประกันหนี้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านแล้วแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนี้ของคุณพิธาไหมถ้าเป็นได้ยื่นต่อปปชไว้หรือไม่ถ้าไม่ได้ยื่นเข้าข่ายจงใจปกปิดทรัพย์สินหนี้สินหรือไม่วันนี้เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปชออกมาบอกนะครับว่าในทรัพย์สินและหนี้สินที่คุณพิธายื่นมาเนี่ยมีการยื่นแจ้งเรื่องค้ำประกันหนี้หรือว่าเงินกู้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านบาท อันเนี้ยคุณพิธาเคยยื่น เรื่องนี้มาแต่ไม่รู้ว่ามันคืออันเดียวกับที่เป็นข่าวหรือเปล่าเดี๋ยวขอเวลาไปตรวจสอบก่อนส่วนเรื่องของการยื่นหุ้นกู้สื่อเอ่อขออภัยยื่นหุ้นสื่อ ไอ ที วี เนี่ยคุณพิธาเคยยื่นมาแล้วนะฮะปปชยืนยันว่าตรงนี้ยื่นมาแล้วแต่ยื่นมาในฐานะผู้จัดการมรดกหรือว่าเป็นเจ้าของหุ้นนั้นเดี๋ยวทางปปชจะเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินเร็วๆนี้ครับ วันนี้เลขาธิการปปชคุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลครับพูดถึงเรื่องข่าวว่าคุณพิธาเนี่ยมีการค้ำประกันหนี้สินจำนวนหนึ่ง
เพื่อให้มีการดำเนินการตรวจสอบว่า
เป็นหลักร้อยล้านบาทเนี่ยนะครับ
เรื่องดังกล่าวที่มีการก่อสร้างโรงแรม
เท่าที่ตรวจสอบเนี่ยยังไม่มีคำร้องมาที่ปปชให้ตรวจสอบประเด็นนี้นะฮะ
สุขเนี่ย มีการขอใบอนุญาตหรือไม่ซึ่งก็ปรากฏว่าไม่มีใบอนุญาตนะครับ
แต่ว่าเท่าที่คุณพิธาได้ยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินมาเนี่ย
ทางอบต แขวงเนี่ยก็ได้มีการ
เรื่องยื่นบัญชีหุ้นไอ
แจ้งให้ทาง
ที วี เนี่ยมีอยู่แล้วอันนี้คุณพิธาก็เคยบอกส่วนเรื่องกู้ค้ำประกันเนี่ยก็มียื่นมาอยู่แล้วครับแต่ไม่รู้ว่าใช่ตัวเดียวกับที่ขึ้นมาเป็นข่าวตอนนี้ไหม
ผู้บุกรุกทราบ
คำถามจากนักข่าวต่อมาก็คือว่าแล้วตกลงเนี่ยมันถือเป็นหนี้สินไหมคือถ้าเป็นหนี้สินเนี่ยต้องยื่นถูกไหมฮะปรากฏว่าท่านเลขาปปชบอกว่าเป็นการค้ำประกันหนี้เพราะฉะนั้นยังไม่มีหนี้ที่เกิดขึ้นจริงนั่นแปลว่าต่อให้เขาไม่ยื่นก็ไม่ผิด
อืม
นะทีนี้ท่านบอกว่ามันจะเป็นขึ้นมาก็ต่อเมื่อว่าลูกหนี้ที่คุณพิธาไปเซ็นค้ำให้เนี่ยผิดนัดถ้าผิดนัดปุ๊บเท่ากับว่าก้อนนี้กลายเป็นหนี้ที่คุณพิธาต้องรับผิดชอบ
อ๋อ ครับ
ถูกไหมฮะแต่ณตอนนี้มันยังไม่เกิดขึ้นซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยอันเนี้ยตัว ลูกหนี้ก็จะเอ่อตัวเจ้าหนี้เขาไปเรียกร้องกับผู้ค้ำประกันได้ภาระจะตกไปอยู่ที่คุณพิธาแต่ถ้ามันเกิดสิ่งนั้นขึ้นเนี่ยเดี๋ยวต้องพิจารณาอีกทีว่าคุณพิธาต้องยื่นหรือเปล่าแต่ทีนี้คุณพิธาเคยยื่นมาแล้วนี่ดังนั้นถ้ามันเกิดกรณีนั้นขึ้นมาคุณพิธาก็ไม่ผิดอยู่ดีถ้ามันเป็นก้อนเดียวกันกับที่เป็นข่าวจริงๆ
อืม
นะครับทีนี้ นักข่าวก็ถามว่าแล้วเวลายื่นต้องยื่นวันไหนต้องดูวันไหนเขาก็บอกว่าเวลายื่นเนี่ยต้องดูทรัพย์สินที่ยื่นตอนวันดำรงตำแหน่งกับวันพ้นตำแหน่งเพราะตามกฎหมายปปชไม่ได้บอกว่าในระหว่างดำรงตำแหน่งถ้าคุณมีทรัพย์เพิ่มมีหนี้เพิ่มต้องอัปเดตเรียลไทม์ตลอดเวลาไม่ได้บอก
อืม
เพราะฉะนั้นยื่นตอนก่อนกับยื่นตอนหลังพ้นตำแหน่งอันเนี้ยก็ถูกดังนั้นกรณีนี้เนี่ยถ้าว่ากันตามเนื้อผ้ายากที่จะไปเล่นคุณพิธากับเรื่องนี้นะครับหน้าที่ของปปชเนี่ยคือเขาต้องไปมีการไปตรวจสอบที่มาของรายได้แล้วก็ดูว่าเป็นหนี้สินของใครมีการค้ำจริงไหมมูลค่าเท่าไหร่จำเป็นต้องยื่นไหมยืนยันว่าณตอนนี้ถ้าเป็นกู้เฉยๆเป็นการค้ำประกันเฉยๆเนี่ยเป็นสถานะที่ยังไม่มีหนี้สินเกิดขึ้นจริงๆนะ นักข่าวถามอีกนะครับว่าจากการตรวจสอบของปปชแล้วพบความผิดปกติในบัญชีทรัพย์สินของคุณพิธาไหมอ่าอันนี้ปปชบอกว่ายังอยู่ระหว่างตรวจสอบแต่ข้อมูลที่ปรากฏเป็นข่าวเนี่ยเดี๋ยวทางปปชก็จะเอามาประกอบการพิจารณาอีกทีหนึ่งส่วนเรื่องหุ้น ไอ ที วี นะครับคุณพิธาเคยแจ้งมาแล้วฮะเท่าที่เห็นในใบหุ้นที่แจ้งเข้ามาเนี่ยคุณพิธามีหุ้นอยู่ในบริษัท ไอ ที วี สี่หมื่นสองพัน หุ้น เดี๋ยวต้องไปดูว่าตอนนั้นยื่นในฐานะอะไรเป็นฐานะผู้จัดการมรดกอย่างที่คุณพิธาพูดจริงหรือไม่ซึ่งอันเนี้ยเราต้องตรวจสอบว่ามีจริงเป็นเจ้าของจริงหรือเปล่าถ้าเป็นเจ้าของตามกฎหมายก็ต้องยื่นส่วนกรณีที่คุณพิธาเนี่ยเพิ่งจะมายื่นมีความผิดหรือไม่อันนี้นักข่าวถามนะฮะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคุณพิธาไม่ได้ยื่นแต่แรกตอนปีหกสองแล้วตอนหลังเนี่ยคุณพิธาได้ทำเรื่องสอบถามปปชไปว่าถ้าเป็นเจ้าของเอ่อถ้าเป็น ผู้จัดการมรดกต้องยื่นด้วยไหมนะแต่สุดท้ายคุณพิธาก็ยื่นไปแล้วนะครับแต่ว่ายื่นตามไปทีหลังเลขาปปชบอกว่าต้องดูระยะเวลากับเจตนาเพราะคุณพิธาเนี่ยยื่นตอนที่เขารับตำแหน่งสสตอนปีหกสอง
อืม
เป็นการยื่นเพิ่มเติมทีหลังส่วนการพิจารณาหน้าที่และคุณสมบัติต้องห้ามของปปชเป็นรายบุคคลเนี่ยเออขออภัยการพิจารณาหน้าที่และคุณสมบัติต้องห้ามของสสเป็นรายบุคคลเนี่ย คือมันไม่ใช่หน้าที่ปปชคุณผู้ชมปปชเขามีแค่ว่าคุณเนี่ยแจ้งทรัพย์สินหนี้สินตามจริงหรือ
เป็นเท็จหรือไม่
หลอก เออเป็นเท็จหรือไม่ปกปิดหรือเปล่าแต่ถ้าหากว่าคุณพิธายื่นมาหมดแล้วเนี่ยต่อให้สมมุติว่าเขาถือถือหุ้นสื่อจริงเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ปปชที่จะไปฟันว่าเขาผิดอันนั้นเป็นหน้าที่ของกกตเพราะอันนั้นมันคือเรื่องของคุณสมบัติสสนะครับหน้าที่ที่ปปชตรวจสอบก็คือว่า
อืม อืม
ข้อมูลที่ยื่นจริงไหมแล้วก็มีการจงใจปกปิดหรือไม่เท่านั้นครับ
ครับอ่ะก็ประเด็นเรื่องของ ค้ำประกันเงินกู้
ครับ
หนี้สินเนี่ยคือมันยังไม่ได้พ้นบอกผลออกมาเลย
อืม ใช่
ว่าเอ๊ะตกลงลูกหนี้นั้นหนีไหม
เออ
จ่ายหรือไม่จ่ายเพราะนั้นมันยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะกัน
ครับ ยังไม่ได้เป็นหนี้ของคุณพิธาอืม
ใช่อ่ะก็รอดูนะก็กระสุนตกจริงๆนะ
ใช่ครับ
จิรพัฒน์